อ้าวผู้ใหญ่ไปไหน
ไปงาน field day จ้า
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาท
เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน ให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน
รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืนยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ
เป็นสถานีที่หนึ่งนะฮะการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าขององค์การชลประทานไทยนะฮะ
ค่ะนี่เป็นกลุ่มการเรียนรู้ที่สองนะคะเศรษฐกิจพอเพียงมาจาก สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดตากค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญดูสถานี เรียนรู้ที่สามค่ะการใช้ ผลผลิตและใช้สารชีวพันธุ์ค่ะเชิญค่ะเชิญ
ต้องเอาความรู้
เป็นสถานีที่สี่ค่ะเป็นเรื่องของการปลูกผักแล้วก็น้ำหมักชีวภาพ
สวัสดีครับ
ครับ ตรงนี้เป็นบูธของสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินวังเจ้าจำกัดนะครับ
ที่เรียนรู้นี่ก็จะเป็นโคพันตากนะครับ
อันนี้ก็เป็นบูธของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวกำแพงเพชรนะครับ
จะ ประกอบเป็นอาชีพ ทางการสร้างรายได้ของเกษตรกรได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่บ้านเด่นวัวของเราเองก็มีมีเกษตรกร
สวัสดีครับ เชิญครับ อันนี้ผมมาจากสำนักงานพลังงานจังหวัดตากนะครับ
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น